ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะมาลองปืน rare ให้ดูนะครับ ปืน rare ปืน rare
ปืน rare ครับ
นี้ RARE อ่านว่า rare นะครับ rare rare item ไปดูกันเลย ฮัลโหลครับ ก็จะลองให้เนี่ยตูน MC ใส่ดูนะครับ เอาไปกดใส่เองเลย
โอเค
ให้ไปแล้วครับเขาก็จะค่อยๆใส่แล้ว แล้วชุดทั้งตัวนี่ก็คือบวก
บวกพันหมดเลยครับ
นี่นะครับบวกพัน โอเคนี่ปืน rare นะครับ ยิงตุ้ม นี่มันกดซูมแป๊บนึง ตุ้ม เอาไม่โดนทำไม ปืนมันแรงครับ
ปืนมันแรงฮะโอ้ no นะฮะคือว่าชุดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับพังแน่นอนครับ
ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับพังจริงๆนะครับ แรงมาก แล้วมันยิงออกทีละ2ลูกนะครับ
ดาบบัวพันที่ว่าแล้วนะครับเจอของแร่ที่ไปก็จบเหมือนกันนะ
เวลายิงก็บินได้นะครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม เอาไว้กระโดดกระโดด
ผมว่าลองทดสอบกับถ้าแรงจริงทดสอบกับเอ้ยกับโกเลมดิเอาโกเลมออกมาตัวนึงดิ
โกเลมโกเลม โกเลม
กูเลมโกเลม
เมาส์ไม่ค่อยดีเว้ยไม่ซื้อใหม่ โอ้ยเมาส์ โกเลมเดี๋ยวกันใช้เหล็กนะ กับ ฟักทอง จับตาดูให้ดีนะครับ
ต้นไม้
โกเลมนะครับ
ไม่ครับโกเลมครับโอ้ไม่ต้องพูดถึงครับความแรงไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ตายครับ ก็คือตายครับส่วนปืนนี้นะครับ ก็คือโปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้น
ครบ 1,000 บาท
10 ถึง 20นะครับโปรโมชั่นเติมครบ 1,000 บาทนะครับก็จะได้ปืนไปเลย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ